คุณผู้ชมครับระยองนั้นไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้นนะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวโซนภูเขาสูดโอโซนบริสุทธิ์ของธรรมชาติแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระขอพรนั่งชิลที่คาเฟ่ที่มีการแบ่งรายได้ให้กับวัดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราไปกันที่วัดคลองพระเจ้าห้าพระองค์ครับอยู่ที่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองจุดตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าหากว่ามาถึงแล้วก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติที่สวยงามเพราะว่าฉากหลังของวัดเนี่ยเป็นภูเขาที่เขียวขจียิ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้เราก็จะได้เห็นปุยหมอกปุยเมฆขาวๆสวยงามอย่างนี้เคลื่อนไปอยู่เหนือภูเขาบรรยากาศโดยรอบก็สงบแบบนี้ครับร่มเย็นถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งโอโซนบริสุทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่อยากให้ลองไปเที่ยวนะครับภายในวัดก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเจดีย์ห้าเหลี่ยมซึ่งประดิษฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นอกจากนี้ยังมีอาคารทรงพระมาลาหรือว่าพระตำหนักแก้วสารพัดนึกประดิษฐานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเปิดให้ประชาชนได้มาสักการะขอพรซึ่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สายบุญสายถ่ายรูปห้ามพลาดเลยนะครับมีความสวยงามอย่างมากใกล้ๆกับวัดเองก็มีคาเฟ่ชื่อว่ากองเสบียงครับที่เจ้าของที่ดินเขาสร้างถวายวัดโดยรายได้ของคาเฟ่แห่งนี้แต่ละวันไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่เขาหักครึ่งหนึ่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาให้ทางวัดเลยบริจาคถวายวัดเลยส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้เป็นค่าแรงของพนักงานแล้วก็ซื้อวัตถุดิบมาขายที่นี่ซึ่งตัวคาเฟ่เองก็ถูกออกแบบมาให้นั่งชมวิวทิวทัศน์ได้หลากหลายมุมมองมีทั้งหมดสามชั้นครับเรียกว่านั่งชั้นไหนนั่งมุมไหนก็เห็นวิวสวยๆส่วนเมนูเครื่องดื่มแล้วก็อาหารก็ราคาไม่แพงครับส่วนใหญ่ก็เป็นชากาแฟน้ำผลไม้น้ำผลไม้ปั่นรวมถึงอาหารทานเล่นเบเกอรี่แล้วก็เค้กนะครับ